แล้วเราจะเห็นไหม เราต้องดูคอมเมนต์ใน
ป๋าก็ต้องเปิดอีกสักเครื่องของป๋า
ป๋าเข้ามาดูใกล้ๆแล้วกัน แอบไม่แอบไว้อย่างงี้ไม่เห็นป๋า สวัสดี อ่ามี เอฟ ซี เข้ามากันแล้วนะครับทดสอบเสียงก่อนนะ สวัสดีครับ รายงานตัวกันนิดนึงทดสอบเสียงหน่อยได้ยินชัดเจนไหมครับ สวัสดี
ชัดเจนจากไหน
อ่าอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ใดกัน
ได้ยินชัดไหมนะครับ อ่าประสิทธิ์ศรีคุ้มมาใช้เลยสวัสดีพ่อ
พ่อป๋ามาดู
เอฟ ซี เอฟ ซี
พ่อป๋าจาก
อ่า จากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เห็นไหม สวัสดีครับทดสอบนะได้ยินเสียงชัดไหม ช่วยแจ้งนิดนึง ชัดเจนนะบอยบอยโอเค
อ่านี่ไง เอฟ ซี ตัวยงเห็นป่ะ
เออเออ มีประโยชน์มั่งเห็นไหมอยู่ที่ปารีสโหเก่งมากเลยใครเนี่ย สวยงามไหม โอ้เวลามันเสร็จออกมาแล้วมันสวยงามมากเลยนะ
นี่
นี่ยามเย็นนี่ นะไม่ต้องเห็นหน้าป๋ากบตาโตนะดูวิวเอา เหมือนพระราชวังเลยท่ามกลางทุ่งดอกไม้ แล้วก็มี ข้างหลังเราเป็นกลาสเฮาส์นะครับแล้วก็ หลังกลาสเฮาส์มีหอไอเฟลด้วย
เสียงเพลงนี้ได้เลยใช่ไหม
อืมเสียงชัดเสียงชัดโอเค
เสียงชัดจากไหนกันบ้างจ๊ะ
อ่าป ปทุม
เสียงป๋าและเสียงตาโตชัดเจนนี่
อ่าอ่าอ่า
ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่ใช้ไมค์ลอย
เออไม่ไม่ลอย
มืดอยู่แล้วตัวเองเพราะว่าอันนี้เรา
โอ้โห มันมืดดิ
open air เราอยู่กันตอนเนี้ยฟ้าที่บ้านภูเขาอะ
ใช่ มืดตื้อๆแล้ว
มืดแล้วนะคะ
ใช่ นะ
ตะวันตกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็ฟังเสียงบรรยายพร้อมกับฉากหลัง
วิววิววิวเออดูวิวแล้วกันนะ
ที่เป็นกลาสเฮาส์
ไม่ไม่ต้องเห็นหน้าป๋าบ่อยก็ได้
เออ คือยังไงก็มืดแน่นอน
เออต้องขออภัยวันนี้มาช้านิดนึงเพิ่งปั่นจักรยานกับท่านอาจารย์เสร็จ
เออป๋าเพิ่งปั่นจักรยานเสร็จนะคะ
นะหลายๆคนเป็นห่วงนะตอนนี้สุขภาพท่านอาจารย์แข็งแรงมากๆนะครับดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ปั่นจักรยานได้ต้องประมาณทักเจ็ดกิโลแล้ววันนี้
อ่า
ป๋ายังตามไม่ทันเลย
ใช่ไหม
เออ
อืม
นี่ ปั่นจะเหนื่อยสุดๆแล้วมันยังไม่ได้ออกกำลังกายเหนื่อยๆแบบนี้นานแล้วนะครับนี่เวลา
อืม อ่ะ ไฟสวยเสียงชัด
อ่า
ต่างคนต้องต่าง เปิดไฟเพื่อไฮไลท์ของตัวเอง
<laughs> ไม่ไรเดี๋ยวเปล่าหัวสะท้อนแสง
มี อ่าอ่าอืม
นะข้างหลังเราเป็นกลาสเฮาส์นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ
อืม
เคาน์เตอร์ด้านในก็เริ่มมาติดตั้งแล้วมีเครื่องชงกาแฟแล้วตอนนี้ก็พัฒนาเรื่องเมนูเรื่องการจัดรูปแบบร้านนะครับตกแต่งภายในอีกนิดหน่อย
ค่ะ อืม
ด้านหลังกลาสเฮาส์นะครับนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะเหลือทำสีให้มันกลืนแล้วก็ติดไฟให้มันสวยงามเหมือนกับ ไอเฟลของจริงเลยที่ฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
นะหลายคนทำไมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมท่านอาจารย์เขา ฝังใจกับไอเฟลนะ
อืม
ไอเฟลเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกสถานที่ก่อสร้าง
อืม
นะ ที่มีคน เข้าไปเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกต่อปี
คือทำสถิติออกมาแล้วนะ
ใช่
อืม
เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วมีคนเข้าไปเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก
อืม
อืม
นะ
เพราะฉะนั้น เหตุผลที่ท่านอาจารย์เอามาไว้ที่เนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเพื่อชื่อเสียงอะนึกออกไหม
อือฮึ
คนมาจากทุกที่มาชุมนุมกันนะแล้วพอมองเห็นปุ๊บ
ค่ะ
ทุกคนก็รู้เลยโดยธรรมชาติโดยนัยยะมัน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงสัญลักษณ์ของมันเนี่ยทางในทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ รูปแบบแบบเนี้ยมันเหมือนเหมือนช่าง
ซึ่งหลายคนถ้ามีการรู้จักตกแต่ง
อืม
บ้านเพื่อให้มีทั้งศาสตร์และศิลป์มีความสวยงามเข้าไป
อืม อืม
บางจุดเขาก็ใช้สัญลักษณ์ของหอไอเฟล
อืม
เนี่ยแหละแทนเจดีย์เหวินช่าง
อืมอืมอืม
เออค่ะ บ้านตาโตห้องตาโตก็เป็นหนึ่งที่เหมือนกันที่ใช้ไอเฟลเป็นจุดตกแต่ง
อืม อืมนะ
ค่ะ
หรือหรืออย่างบางครั้งเนี่ยอย่างสมมตินะอันนี้ง่ายๆนะสมมติโต๊ะทำงานเรา
อืม ค่ะ
มันยังทำฮวงจุ้ยอะไรมากไม่ได้นะเวลาเรานั่งทำงานปุ๊บ
อือฮึ
มองไปซ้ายมือเราเนี่ยให้ให้มีรูปภาพของอาคารตึกที่ที่เป็นทรงสูงๆแหลมๆอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ เหมือนอย่างตึกอะไรนะหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้
ของเอ่อตึกหนึ่ง
อ่าไต้หวัน
ไต้หวันนี่ก็ใช้ได้
อ่าใช้ได้
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึง
อ่า
หมายถึงเนี่ยยอดเยี่ยมแหละนะครับ
อืม
ส่วนข้างหลังเนี่ยเออไม่รู้ได้ยินมีมี
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
อ่าอ่า
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ไอเฟลเนี่ยตอนสร้างใหม่ๆนะ
ค่ะ
สร้างมาตอนสร้างเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดคศ หนึ่งแปดแปดเจ็ด
อือหือ
โอ้
ปีนี้มันเป็นสองพันเข้าไปแล้ว
สองพันกว่าแล้วใช่เป็นร้อยปีแล้วตอนสร้างคนฝรั่งเศสไม่เห็นด้วยนะ
เหรอ
เออเกลียด
ทำ เขาคิดอะไรของเขาตอนนั้น เคยรู้ไหม
คือไม่รู้แต่ว่าไอ้คนสร้างเขาเป็นสถาปนิกไง
จ้ะ
กุสตาฟไอเฟล
อ่าอ่า
เอาเอานามสกุลเข้ามาเป็นตึกเป็นชื่อ
อ่า อืม
เขาก็อยากสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่เขาก็สร้างคนฝรั่งเศสก็ด่า
อืม อืม
อยู่ดีๆแม่งมีมีเหล็กอะไรนี่ไม่รู้มาตั้งอยู่กลางเมือง
ก็เอาดีๆนะถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่นะ
อืม เออเออ
เอออาอาการเดียวกันเลยอย่างนั้นแต่อันนั้นใหญ่กว่าเยอะหลายสิบเท่า
เนี่ยเนี่ย ใช่เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนะเหมือนอย่างที่อาจารย์ทำเนี่ยสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยบางทีตอนแรกทำคนครั้งแรกเนี่ยคนไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ย
อ่า ค่ะ เบ้แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องมีความรู้สึก
ถูกไหม เออก็จะมองมันเป็นเรื่องที่ที่ที่เฮ้ยทำทำไมอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ว่ามันผ่านกาลเวลามามันจะพิสูจน์ให้เรารู้เองว่า
อืม ค่ะ อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้มันคือความยิ่งใหญ่จริงๆ
ค่ะ
แล้วตาโตดูดูทุกสถานที่ที่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีคนอย่างกำแพงเมืองจีนอย่างเงี้ย
เห็นด้วยอืมอืมอืม
ถูกไหม
ทุกคนก็รู้สึกว่า
โหด่าจินด่าจินซีอันนี้ทำโหดร้ายอืมแต่ปัจจุบันนี้ประเทศจีนหากินอยู่กับกำแพงเมืองจีน
ท่าน โหดร้าย ถูกแล้วก็กระทั่งหนัง ที่ทำออกมาเนี่ย
อืม
สะท้อนให้เห็นเลยว่า
อืม
ถ้าไม่มีจินซี
นะนั่นแหละ
ไม่มีการรวบรวมประเทศให้เป็นปึกแผ่น
อ่ามันก็ไม่เป็นปึกแผ่นอันนี้อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ที่สะท้อนได้หลายๆเรื่องนะ
ค่ะ อือฮึ
บางครั้งเราก็อาจจะยังไม่เห็นผลมันในวันนี้แหละแต่ว่าในในอนาคต
ค่ะ
หรืออย่างในพระราชวังเองก็เหมือนกัน
อืม
นะพระราชวังต้องห้ามเนี่ยสร้างใน
ค่ะ
สมัยราชวงศ์หมิงอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็โอ้โหเปลืองเงินราษฎรสร้างวังใหญ่โต
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักทุกคนทั่วโลกอยากไปดู
คือใครก็ต้องไปไม่ไปถือว่า
อืม อ่าก็เนี่ยนี่คือหนึ่งในสิ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็ต้องเห็น
เออ อืม
หลายที่อย่างโคลิเซียมเหมือนกันโหดร้ายเอาไว้ทำการแข่งขันเนี่ยมันก็คือเรื่องยิ่งใหญ่เออแล้วไอ้เรื่องยิ่งใหญ่แถวเนี้ยนะถูกรวบรวมมาไว้ที่บ้านภูเขาก็มีนะ
ค่ะ เออใช่ อืม
ตรงมุมตรงข้างกรงเคเค
Seven Wonder
เออ
เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
อาจารย์ทำไว้ให้เด็กๆที่ไม่มีโอกาสเดินทางไปดูนะว่าให้มาเห็น
ค่ะ
ทุกมิติของมันเนี่ยถ่ายทอดออกมาจากของจริง
ค่ะ
สัดส่วนนะ
เป็นสเกล
อ่าแค่ย่อลงมาแล้วมีคำอธิบาย
อืม
นะว่าสถานีคืออะไรอยู่ที่ไหน
อืม ค่ะ
ให้สำหรับเด็กเด็กบ้านนอกอ่ะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเด็กเนี่ยถ้ามันสถานการณ์ปกตินะครับปกติที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยจะเป็นที่เรียนรู้ของเด็กๆเขาจะมีโรงเรียนพามาทัศนศึกษาเด็กๆก็จะได้เห็น
อืม อืม อ่า
ได้มารู้
อืม
อันนี้ก็คือความปรารถนาที่ท่านอาจารย์อยากให้เด็กๆมามีโอกาสได้ชม อ่าอย่างเช่นเดียวกันกับไดโนเสาร์
อืมฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไปชมกรุงเทพต้องเสียเงินพันหนึ่ง
ค่ะ
สองพันเข้าไปดูแต่มาที่บ้านภูเขานี่
อืม
ราคาแบบ เด็กๆสามารถดูได้
อืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
ลูกศิษย์เราเนี่ยคือ เรียนรู้
อืม
รู้จักคิด
อืม
แล้วก็บางอย่างคือก็มีคำถามแต่เราไม่ว่าเขาเขาก็ช่างคิด
อืม
แล้วก็เป็นคำถามที่ดีน่าจะมาอธิบายอย่าง
อืม
Seven Wonder
อ่า
ไอ้เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
จะมีหนึ่งในเจ็ดสิ่ง
อืม
ที่ เรียกว่าเป็นสุสานแห่งความรัก
อืมทัชมาฮาล
คือทัชมาฮาลทีเนี้ย คือลูกศิษย์ถามแล้วโตมา
อืม
แต่ก็เป็นแง่คิดที่ดีเขาบอกว่าเอ้ยมันมันเป็นเรื่องของความเศร้าโศกนะ
อืม อืม
ไอ้เรื่องเนี้ยตำนานอ่ะ
มันมันเศร้า อ่า มันเป็นเรื่องเศร้า
อ่ะมันเศร้า
อืม
ทำไมเราถึงเอา
มารวมกัน
มารวมกันแต่โตก็ได้ตอบไปว่าเราถามนิดนึงว่ามันเป็นความรัก
เออ เออ
ที่ยิ่งใหญ่หรือไม่
อ่า มันเกิดขึ้นจากความรัก มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความเศร้า
อืมเพราะเขารักเขาถึงสร้างให้
เออ ถูกแต่
แล้วก็เลยต้องอยู่ที่นั่นเพราะว่ารักเหลือเกินเฝ้ามองทุกวัน
เออ เออเนี่ย เออ
เรามองที่โฟกัสที่จุดนั้น
จุดใช่วัตถุประสงค์นะ
เออ
อันนี้ก็ก็ในข้อห้ามทางวิชาอาจารย์ก็ถือ
จ้า
เนี่ย อันนี้ก็คือถ้าถ้ามันมองแล้ววัตถุประสงค์คนทำเขาทำด้วยความความรักไง
ใช่
เออ ความปรารถนามันจะไปอยู่ในงาน
อืมอืม
นึกออกไหมเออ
ค่ะ
งานเนี้ยเหมือนอย่างอาจารย์เคยเล่าให้ป๋าฟังตอนทำยาคูอย่างเงี้ยเวลาอาจารย์ไปเก็บขอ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 งที่เป็นมงคลไปพลีมาจากเจดีย์อ่ะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ถ้าอาจารย์รู้ประวัติว่าเจดีย์นี้สร้างมาโดยความที่ไม่ไม่ดีเจตนาไม่ดี อาจารย์ก็จะเลี่ยงไม่เอา
เออเนี่ยดูที่เจตนาของผู้สร้างเขาอย่างที่บอกเขาสร้างด้วยความรักไม่ได้สร้างเพื่อที่จะให้มาเป็นสุสาน
นะ เออ ถูก
เพราะฉะนั้นในสิ่งอื่นๆเช่นการเจตนาตอนแรกเนี่ยคืออะไร
อืม เออ
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้คือความยิ่งใหญ่ของมัน
ถูก
นะอันนี้ก็คือ
คือวันวันเวลามันเปลี่ยนไปอ่ะเราเข้าใจแหละว่าโอเคความหมายมาถึงจนทุกวันนี้มีตำนานอาจจะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็เหมือนกับเข้าต้นเรื่องอย่างที่ป๋าบอกเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ว่าตอนแรกจะสร้างจริงๆเลยไม่ได้เกิดจากความเต็มใจ
อืม อืม อ่า
ของประชาชน
ใช่เขาก็ดูว่าสมัยนู้นนะมัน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 ล้ำสมัยเกินไป
นะ
เออ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยคนเราบางทียึดติดกับสิ่งต่างๆเหมือนจะเริ่มทำฮวงจุ้ย
เออ เออ
พอเราเริ่มเก็บบ้านทำนู่นทำนี่เริ่มอะไรอย่างนี้อย่างนี้เป็นไงเพื่อนบ้านบอก
อืม อืม อืม
บ้า
มาใช่ใช่
อ่าเนี่ย
แต่ก็ถ้าเราเข้าใจให้ถูกต้องนะ การกระทำเหล่านี้มันก็จะมันส่งผลดีแหละ
ค่ะ อืม
เหมือนทุกครั้งที่เราบอกแล้วว่าถ้าเราอย่างพูดตามตรงพูดเราเริ่มทำฮวงจุ้ยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคนในบ้านเราไม่เห็นด้วย
อืม
หรือคนอื่นมองว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเรา อย่าไปเถียงเขา อย่าไปพยายามเอาชนะ
ปล่อยเขา
เพราะว่าเราไม่มีความรู้
อืม ค่ะ
เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำของเราไป
อืม
โดยพื้นฐานที่ป๋าบอกแล้วสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบ
ค่ะ อือฮึ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวคนมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนความคิดไปเอง
ค่ะ
ที่นี่ก็เหมือนกันทุกอย่างที่ท่านอาจารย์รวมไว้ให้เนี่ยมันคือตำราเล่มใหญ่ มันคือบทสรุปมันคือเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ผ่านมาทั้งชีวิตแล้วเอามาเตรียมเอามาจัดแสดงให้เป็นภาพสามมิติ
อืม
ให้ลูกศิษย์สามารถมาดูได้มาเห็นได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือความปรารถนาของท่านอาจารย์
อืม
ซึ่งเรามีโอกาสเราก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมารับชมมาฟังบ่อยๆ แล้วก็จะได้เข้าใจ
อืม เรื่องของความปรารถนาป๋าเข้าเรื่องพอดีเลย
อ่า อืม
ก็คือในหลายๆวันที่ผ่านมา
อืม
โตเองได้ออกรายการคุยเรื่องในฮวงจุ้ยเที่ยงวันเราก็คุยถึงกับสามประสาน
เออเออ อืม
ที่ทีมงานที่บอกว่า ได้มีโอกาส
อืมอืม
ทำแซกีปีกจักจั่นรอบวันที่
อืม อืม
สิบแปด พฤศจิกายน ทีเนี้ย
อ่าอ่า
คำพูดเนี้ยตรงที่อย่างคุณแตงบอกว่าเราจะได้ ความปรารถนาใช่ไหม
อ่า
ของเราเนี่ยทั้งเก้า
อืม
จริงๆอ่ะความปรารถนาทั้งเก้าคือมันก็คือเก้าช่องในความปรารถนาที่อยู่ในแต่ละทิศน่ะ ที่เราบอกไว้เช่นถ้าทิศตะวันออกก็คือเราก็อยากสุขภาพดี
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อ่า
อ่าทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็อยากได้ความรัก
อ่าโอเค
ทิศเหนือก็เรื่อง
อ่าเรื่องธุรกิจนะ
ธุรกิจอ่ะคุณต้องรู้แล้วแหละว่าความปรารถนาทั้งเก้ามันเป็นยังไง
อ่าโอเคเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตบในรายละเอียดงั้นวันนี้เราคุยคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันให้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 มันเข้าใจโดยละเอียด
อืม จัดมาสิ เออ
ที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะบ่าย้อนให้ฟัง
ค่ะ อืม
คือจริงๆอะทำทุกแซกีมันก็ได้เหมือนกันนะครับได้เก้าเรื่องนี้เหมือนกันนะไม่ว่าที่คุณผ่านมาแล้ว
อืม อืม
หลุมไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำประตูเมืองไม่ว่าจะเป็นท้องมังกรไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิบ้านบัวได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เพียงแต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นซึ่งแตกต่างกันออกไปนะ
อืมค่ะ
น้ำประตูเมืองมันก็จะได้ไวได้
มามาเร็วมาแรง
ได้ต้นกำเนิดนะท้องมังกรมันก็ได้ความมั่งคั่ง
อืม ค่ะ
น้ำบ้านบัวก็ได้เทพเจ้าการเงินเทพเจ้าหลิงอย่างเนี้ยมันก็จะมี
อือหือ ค่ะ
character จักรพรรดิก็ได้ความแข็งแกร่ง
ถูกต้อง
นะอันนี้ท่านอาจารย์บอกแล้วทุกที่ได้ได้ดีหมดแหละ
อืม
แต่ทีนี้ตรงที่เป็นปีกจักจั่น
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็นพิเศษตรงที่ว่าบังเอิญที่ปีกจักจั่นมันเป็นน้ำล้อม เพราะฉะนั้นพอมันมีน้ำล้อมเนี่ยความปรารถนาเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามา
อืม
จากทุกทาง เพราะฉะนั้นเราจะได้พร้อมกันทีเดียวเลย
ค่ะ
นะ
อือหือ
ทั้งเก้าความปรารถนาในชีวิตของเรา
อืม ค่ะ
เริ่มต้นด้วยตรงกลางหมายถึงสุขภาพหมายถึงตัวตนของเรา เมื่อไหร่ก็ตามในการทำฮวงจุ้ยสิ่งแรกที่คุณจะได้คือความมีตัวตน
อือหือ
มีเซลล์มีความมั่นใจ
ค่ะ
นะ
อืม
มี vision มีวิธีคิดอันนี้คือสิ่งที่ต้องได้
ค่ะ
สุขภาพความแข็งแรง อันดับแรก
อือหือ
พอมี อันดับที่สองที่จะตามมาคือเรื่องของผู้ช่วยเหลือ
อืม
คนสนับสนุน
ค่ะ
คนอุปถัมภ์
อือหือ
นะ ถัดไปพอมีคนช่วยเหลือแล้วต่อไปก็จะต้องมีบริวารที่ดี
อืม
มีครอบครัวที่ดี
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือบุตรหลานเนี่ยครอบครัว
อืม
บริวาร
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องความรู้
อืม
นะมีความสำเร็จมีความมั่งคั่ง
ค่ะ
ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
อือหือ
อันนี้คือที่ที่ทิศปัจจุบันในยุคแปด
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีชื่อเสียง มีเครดิต
อืม อืม
เป็นที่ยอมรับของสังคม
อือหือ
พอเรามีชื่อเสียงเรามีเครดิตต่อไปเราก็จะมีธุรกิจมีงานที่มั่นคงมีรายได้ที่เกิดจากการทำงาน
อ่า จ้ะ
อ่าพอมีงานมีรายได้ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะดีขึ้น
ดีอืม
สังคมนะภายนอกก็จะมองเราดีขึ้น
ค่ะ อือหือ
อันนี้คือสิ่งที่ต่อมา
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็จะได้อีกอันหนึ่งถัดไปก็คือความเจริญรุ่งเรืองละ
อืม
นะ
จ้ะ
ความเจริญรุ่งเรือง สุดท้ายรวมกันทั้งหมดในชีวิตถือว่าเราประสบความสำเร็จ
อืม
คือโชค
อ่า
เห็นไหมอันนี้คือเก้าอย่างในชีวิตเราที่มันจะได้มาพร้อมๆกันไม่ต้องเรียงลำดับหนึ่ง
มีโชคมีลาภอืม ค่ะ
สอง สาม สี่มันจะมาเพราะว่า
มาทีเดียวเลย
พลังมันส่งมาจากทุกทิศ
โอเค
พร้อมๆกันเราก็จะได้อย่างนี้
อ่า อ่า
แล้วอีกสองความปรารถนาที่คุณแตงหรือว่าที่ตาโตคุยกันเนี่ยมันคือของวิเศษที่ท่านอาจารย์ให้พก ก็คือตะกรุดอภิญญา
อืม ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งก็สรุปใจความของตะกรุดอภิญญาคือสมปรารถนาทุกประการ
ถูกต้องอ่า
ตื่นขึ้นมาก็
มีแต่เรื่องดีๆ
ดีขึ้น เอออันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
อีกชุดหนึ่งก็คือจามะคุนิ
ค่ะ
นะ
อือฮึ
เม็ดที่หนึ่งสองสามป๋าบอกพุทธคุณไปแล้วสุดท้ายสรุปเม็ดสุดท้ายคือไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตามจะมีคนสนับสนุนคุณไม่ว่าเทวดาภูตผีผู้คน ให้คุณประสบความเจริญรุ่งเรือง
สากลโลกอ่ะ
ถูก
อืม
อันนี้คือทั้งหมดรวมกันก็คือสิบเอ็ดอย่างที่มันจะมาพร้อมๆกัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
กับความปรารถนาที่คุณทำแล้วคุณจะได้เลย
อ่า อืม
อันนี้คือข้อเด่นของแซกีปีกจักจั่น
ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นอย่างที่เราคุยกันนะสมมติเอ่อเราทำหนูทำ
อืม อืม อืม
มันก็ส่งไป หาพ่อหาแม่หาญาติทางฝั่งทางที่ที่บนบนกว่า
อ่า อ่ะลิงก์ลิงก์ที่มันจะเชื่อมโยงว่าถึงใครบ้างใช่ไหม
แล้ว อ่า ถูก
คนไหนที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนเราเพราะฉะนั้นพ่อแม่ละ
จ้ะ ไปหมดน่ะอ่าถึงอ่ะ
อ่าพ่อแม่นะได้เหมือนกัน
อืมถูก
พี่น้องเรา
ใช่ค่ะ
มาจากพ่อแม่คนเดียวกันเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้าต่างพ่อต่างแม่นี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออ เสร็จปุ๊บลูกเรา
ลูกหลาน
ลูกเราก่อนอ่ารุ่นลูกเรา
อืม ค่ะ
หลานเรา
อืม
อ่าแต่ว่าทุก
ถูก
generation มันจะ dilute dilute หมายถึงมันจะหายไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะทีนี้พอ
งั้นนั้นมันก็จะลงไปลึกๆเนี่ยประมาณสัก
มันก็จะ
มันได้มันได้เยอะแหละแต่ว่ามันจะอ่อนลงไปเรื่อยๆ
มัน เออก็เหมือนกับเรากระแจกจ่ายกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดทางอ่ะอ่าว่าง่าย
อืม อืม ทีนี้ที่ท่านอาจารย์พูดถึงบอกสมมุติถ้า ในนี้สองคนสามีภรรยาป๋าทำตาโตทำใช่ไหมสามีทำภรรยาทำ
ๆอืม อืม อืม
ลูกก็จะได้เป็นทวีคูณ
ถูก
เพราะได้ทั้งพ่อทั้งแม่มา
ทั้งแม่อ่า
ใช่ไหมป๋าก็ส่งให้พ่อแม่ป๋าตาโตก็ส่งให้พ่อแม่ตาโต
เออ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มีลูกมันก็จะกระจายวงมันก็จะใหญ่ แล้วยิ่งลูกทำอีก
เออ อืม
มันก็จะยิ่งส่งมาลูกก็จะต้องส่งให้คืนให้พ่อให้แม่ด้วย
อืม
มันก็จะไขว้กันที่อาจารย์บอกว่ายิ่งทำเยอะมันจะยิ่งมันจะยิ่งสานกันไปเหมือนตะข่าย
ก็
เยอะหมดเลยเพราะฉะนั้นชุดที่แล้วเนี่ยเลยเราเห็นว่ามีเด็กๆมาทำเยอะ
ถูก
เขาก็พ่อแม่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เอาลูกๆมาทำเพราะว่า
ก็นี่ไง
หลายหลายคนที่คุยกับป๋าก็คือ เขาไม่รู้ว่าลูกเขาจะรักษาฮวงจุ้ยได้ไหม
อืม
แล้วถึงเวลานั้นเด็กมันจะสนใจไหมก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาสามารถเตรียมไว้ให้ลูกเขาได้
ทีนี้ความหมายตรงที่ตาโตบอกว่าพอเรามีสิบเอ็ดความปรารถนาเมื่อกี้แล้วนะ
อืมอืม
พอลูกทำใช่ป่ะ
อืม
มันก็มาคูณให้เราอีกกลายเป็นยี่สิบสอง
ถูก
อ่าหลานทำหรือพ่อทำก็ได้มันก็จะเป็นสามสิบสาม
เออมันก็จะมันก็จะทบทบไปเรื่อย
เนี่ย คือ คำถามคือสิบเอ็ดแล้วและไอ้อีกสิบเอ็ดที่มาบวกให้เป็นยี่สิบสองมันคือความปรารถนาอะไรเพิ่มเติมล่ะเราก็เลยกำลังจะบอกมันคือกำลัง
มันคือเรื่องเดียวกันมันคือยกกำลัง
มันคือเออกำลังที่มันมาเพิ่ม
เออ
ทวีคูณให้อย่างเช่นสมมติความปรารถนาแรกอ่ะตาโตยกตัวอย่างชัดๆเลยเช่นสมมติตาโตต้องการเงินทองแล้วตอนเนี้ย
เออ อืม อ่าอ่า อ่า
อ่ะเบื้องต้นต้องการยกตัวอย่างไปเลยนะต้องการ
อ่า
ห้าล้านอ่ะเอาพอประมาณเอาพอประมาณมีรู้จักคิดด้วยอ่ะเอาก่อนห้าล้าน
อ่าโอเคโอเค อ่า อ่า เออ
พอลูกทำหรือพ่อทำก็ตามพอมันมาเบิ้ลปุ๊บ
อ่า
มันก็เหมือนกลายเป็นว่าได้สิบล้าน
เออแต่ว่ามัน
อะไรอย่างนี้คือแข็งเข้มขึ้น
เออมันก็อาจจะไม่ได้กระโดดทีนึงเป็นสิบมันอาจจะเป็นจากห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้าอย่างเนี้ย
ใช่ไหม เออมันก็เพิ่มคือมันก็เพิ่ม
เพิ่มขึ้นทีนี้มันก็จะไปชดเชยกับว่าบ้านตาโตเสียแค่ไหน
อืม อ่าค่อยว่ากัน
อ่าสมมุติถ้าบ้านตาโตมันรั่วอีกมันก็จะมันก็จะมันก็จะอยู่ในแนวเนี้ยแต่ว่ามันก็จะต้องมีกำลังเพิ่มขึ้นไป
เออ ตาโตอ่ะ นึกถึงเกม
เออ
ป่าก็เล่นเกมอ้าวเชื่อว่าหลายๆคนเล่นเกมเวลามีเก็บเหรียญ
เออ อืม อืมอืม
บางทีรอบนี้คุณเก็บได้ห้ารอบหน้าคุณเก็บได้สองรอบต่อไปคุณเก็บได้สิบเลยเก็บไปเรื่อยๆแต่มันไม่ได้มาเท่ากันทุกรอบไอ้ที่เราได้อ่ะ
อืม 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 ถูก ถูกถูกมันขึ้นอยู่กับว่าอะไรแล้วก็
เออ อืม
ฐานความปรารถนาเรามาจากอะไรเออนั่นแหละอันนั้นคือเรื่องสำคัญ
อืม อ่า
แต่ว่าเท่าที่เห็นมาแล้วก็ที่ทุกคนทำนะเราก็ยังไม่เห็นว่า
อืม
ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนที่บอกว่าวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันละกำลังเครื่องแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
มีพลังงานให้แล้วใช้ให้มันเป็นใช้ให้มันถูกมันก็จะได้ความสำเร็จที่มากขึ้น
อืมนี่ยิ่งดึกยิ่งสวย
อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีไฟกระพริบนะเหมือนของจริงนะปิ๊บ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 
ได้โปรดรอนะเราจะมาอัปเดตให้ฟังทีนี้วันนี้เราไม่รู้มี
อ่า
เอฟ ซี คนหนึ่งที่อยู่ญี่ปุ่นอะ
เออ
มาดูหรือยัง
เออ
ชื่อฮารารูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณน้อยคุณหน่อยหรืออะไรเนี่ย
เออ เออ เออเออ
พอดีถ้าถ้ามาดูเดี๋ยวตาโตจะพยายามลองพูดสักสองสามเทปแล้วกัน
อ่า
ปิดท้าย
ว่า
ก็คือเขาเป็นคนอ่าบอกราศีมาแหละแล้วก็บอกเลขฮวงจุ้ยมาแหละ
อืม
เป็นคน หมายเลขสี่อ่ะ
อ่าหมายเลขสี่อ่ะ
คือเราไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นแล้วเอาเรื่องหมายเลขสี่
อ่าอ่าโอเค อ่ะ
กับคำถามที่เขาถามมาเนี่ย
ว่า
ป๋าตอบได้ไหม
ว่า
อีกสามเดือนข้างหน้าจะย้ายเข้าบ้านแล้วเนี่ย
เออ
จะจะใช้ฤกษ์อ่ะ ดีไหม
อ๋อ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 
เขาอ่ะจะดีไหมที่กำลังจะย้ายไปสามเดือนข้างหน้าเราก็เลยก็
คือเรา เราเราเข้าใจนะแล้วทุกคนก็ควรจะเข้าใจเราด้วยว่าลูกศิษย์อาจารย์มีเป็นแสน
เออ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพออยากจะทำอะไรก็มาขอเลิก
มาถามทีมงาน
ตายพอดีไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นต้องขอสงวนสิทธินะพวกเราเนี่ยบริการให้เฉพาะคนที่ที่ท่านอาจารย์ไปตรวจนี่ก็เยอะอยู่แล้วนึกออกไหม เพราะทุกคนมีเคสที่ handle มาเนี่ยแล้วลูกศิษย์อาจารย์แหมไม่ใช่ดูปีนี้แล้วจบปีหนึ่งบางเคสมันสิบปีแล้วยังต้องกลับมาถามอีกอะ
นั่นหมายความว่าลูกศิษย์จากญี่ปุ่นคนนี้จ๋าครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เคยไปตรวจฮวงจุ้ยให้คุณเป็นคนหนึ่งใน
เออ ในทีมที่ไปตรวจไหม
ตรงนั้นที่ท่านอาจารย์เนี่ยตรวจให้หรือไม่แล้วท่านอาจารย์ให้สร้างบ้านหรือไม่หรืออะไรยังไงหรือไม่
เออ เออ แล้วเขาจะมีคนรับผิดชอบเคสนั้นๆว่าอ่ะ
ถูกต้อง ใครดูแล
เป็นตาโตเป็นป๋าเป็นก้อยเป็นแตงเป็นนัดแล้วแต่นะ
เออลองหาทางติดต่อมาสิ
ถ้า ถ้ามีคนดูแลคุณประสานงานไปที่คนดูแล่คุณเลยเขาจะจัดการเรื่องอะไรพวกนี้ให้คุณหมดเลย
ใช ถูก
แต่ถ้ามันเป็นลอยๆแล้วเราไม่เคยมาเนี่ยเราก็ต้องบอกแล้วว่าเราสอนไว้แล้วว่าเบสิกก็คือเอาวันตัว
อืม
นะถ้าคุณมีครูบาอาจารย์คุณหรือว่าคุณมีความเชื่ออย่างอื่นที่คุณจะหาฤกษ์หายามอันนั้นก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
อืมอืม ใช่
ส่วนของเราก็เวลาอาจารย์ให้เวลาคุณหมอให้เนี่ยมันก็จะเป็นฤกษ์เพราะว่าอันนั้นเรารู้ข้อมูล
เรารู้คุณเกิดเดือนอะไรวันอะไร
คุณมีสมาชิกอะไรในบ้านบ้าง
อะไรยังไงใช่ใช่
แล้ว แล้วควรจะอยู่ในวันไหนแล้วอาจารย์เขาก็จะดูให้อันนั้นอ่ะเรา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 ทำให้ได้
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้ามาลอยๆจากที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยต้องขออภัยจริงๆเออเราเราเราใช่หรือ
เนี่ยใครอยากจะถามก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราให้ไม่ได้จริง
หลายคนติดต่อหาป๋ามาบอกว่าดูดูอาจารย์ดูฮวงจุ้ย
ๆอืม
ดูดวงด้วยไหมครับ
อืม
อยากจะมาดูดวง
ค่ะ
เออ
คือมันไม่ใช่แค่ให้ราศีมาเลขฮวงจุ้ยมา
อืม มันไม่ได้แค่นั้น
ต่อให้คุณให้วันเดือนปีเกิดมา
เราก็ไม่ได้นั่นนะเราไม่รู้อย่างอื่น
เออพื้นฐานในการก่อนที่จะย้ายเข้าไปเนี่ย
นะ เอาเป็นว่า เข้าใจให้ตรงกันแล้วกันว่า
อ่า
ถ้าคนที่อาจารย์ไปตรวจแล้วพวกเราดูแลให้
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้ตรวจท่านเรียนเอา
อืมอืม
แล้วก็ดูวันเอานะ
ค่ะ
อย่างเช่นวันที่เราทำแทกีอย่างเงี้ยวันที่สิบแปดพฤษภา
พฤศจิกา
อ่าพฤศอ่าสิบแปดพฤศจิกา
คุณก็เอาด้วยวันนั้นแล้วกัน
ถือว่าเป็นฤกษ์ดีมาก
อ่าคุณก็ไปทำเข้าบ้านของคุณวันนั้นแล้วกัน
เออคุณก็เข้าวันวันนั้นเลยเนี่ยเนี่ยนี่คนฉลาดเนี่ย
เออ เนียนเนียนไป
เออจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เอาฤกษ์ที่อาจารย์กำหนด
เออ
เพราะว่าเวลาฤกษ์แบบนี้อาจารย์จะหาที่มันเป็นมงคลมากๆสำหรับคนกลุ่มมากเพราะฉะนั้นถือได้ว่ามันเป็นฤกษ์ที่ดีทำอะไรก็ได้
อืม ทีนี้เดี๋ยวทุกคนจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้างั้นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเป็นวันที่ดีแน่ๆเพราะเป็นวันทำแซกีเดี๋ยวจะถามมาว่าเวลาเท่าไหร่อีกป๋า
<coughs> อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเวลาคุณเลยเออ
คุณเอาวันนั้นเลยเอาเวลาที่คุณสะดวกในวันนั้นเก้าโมงนาทีก็ได้เออ
เออเก้าโมงหกนาทีเออนั่นแหละเป็นเป็นเกณฑ์เลยนะ
นะเป็นอันว่าเข้าใจ
ส่วนเลิกเลิกผานาทีนั้นอันนั้นเราต้องขอว่าบางครั้งอาจารย์เขาก็ต้องดูความสะดวกด้วย
ค่ะ เออไม่ได้ให้สุ่มสี่สุ่มห้าเป็นตัวเลข
นะไม่ได้เออเออเออ
อืม
แต่เราบอกว่าโดยรวมวันนั้นเป็นวันดี
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่ะทิ้งไว้เรื่องกัน
ค่ะ
นะถ้ามีอะไรก็สงสัยก็ถามเข้ามาได้อันไหนตอบได้เราก็พยายามช่วยนะครับเต็มที่
อืม ค่ะ อ่า อืม
อืม
เราจะปิดท้ายกันด้วยความมืด
อืม
ของเรา
เออแล้วก็โชว์ข้างหลัง
แต่ให้เห็น ใช่เดี๋ยวพอเราแยกกันออกเลยนะป๋าเพื่อให้เห็นแสงไฟ
อ่า อ่าแล้วมีดนตรีบรรเลงเลยโอเค
ไม่บรรเลงไม่ทันแล้วตอนนี้
อ่ะ
อ่ะให้ดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม